บริษัท วี ไอ วี อินเตอร์เคม จำกัดเจ้าของน้ำกรดฟอร์มิกตราซุปเปอร์แมนที่ใส่ในยางพาราน้ำกรดฟอร์มิกตราซุปเปอร์แมนเหมาะสำหรับยางแผ่นและยางถ้วยใส่แล้วน้ำหนักดีสีสวยได้คุณภาพตรงตามคำแนะนำของสหกรณ์กองทุนยางพาราแนะนำเป็นที่ต้องการของโรงงานรับซื้อแน่นอนและยังมีปุ๋ยเคมีที่ใส่กับยางพารามันสำปะหลังสูตรแนะนำในยางพาราสูตรยางเล็กต้องยี่สิบ สิบ สิบสองยางใหญ่ไว้ต้นแข็งแรงสูตรยางเปิดกรีดต้องยี่สิบ แปด ยี่สิบน้ำยางไหลดีน้ำยางไหลสูตรแนะนำในยางพาราสูตรร่องพื้นต้องสิบแปด สี่ห้าแตกใบไหวต้นใหญ่ไหวลำต้นแข็งแรงใบเขียวนานสูตรระเบิดรากต้องสิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่หัวใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงและยังมีสินค้าเคมีเกษตรอีกมากมายหาซื้อได้แล้วมือนี้ตามร้านค้าใกล้บ้านท่านรับประกันคุณภาพสินค้ามานานกว่าสี่สิบห้าปีนึกถึงปุ๋ยยาครั้งใดต้อง วี ไอ วี อินเตอร์เคม